สวัสดีค่ะท่านผู้ชมแอดมินีนะคะ ก็ยืนอยู่ ที่เขื่อนห้วยขนาดมอนนะคะ ตรงนี้นะคะเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะคะ วันนี้ตามผู้โชคดีมาเหมือนกันนะคะ งวดก่อนนะคะฝันเห็นคางคกเซิ่งกันนะคะ ท่านผู้ชม ก็ตีเป็น393นะคะ ไม่รู้ว่าพี่ จะซื้อถูกหรือเปล่านะคะ วันนี้ก็ตามเหมือนเดิมนะคะ แอดมินีนะคะ ฝากช่องไว้กับท่านผู้ชมด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะ กดติดตามให้กับช่องมณีด้วยนะคะ ตอนนี้นะคะ ร้านค้านะคะ
แบบฉันติดดำจริง เดี๋
เดี๋ยวตามแอดมินีไปเลยนะคะ
ยวถอดออก
ตาม คุณพี่ผู้โชคดีนะคะ งวดที่ผ่านมา393นะคะ
เลขหลังค่ะ
เลขหลังเนาะพี่เนาะ
จ้าจ้า
ถูกเลขหลังนะคะ3ตัว เลขท้าย3ตัวนะคะ ท่านผู้ชม เดี๋ยวตามแอดมินีไปเลยนะคะ งวดนี้ เผื่อพี่เขาจะฝันดีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราตามแอดมินีไปเลยนะคะ ค่ะเดี๋ยวเรามาพูดคุยกับคุณพี่นะคะ ที่ฝันงวดที่ผ่านมาเนาะพี่เนาะ
จ้า
หัวเราะมากนะคะ ท่านผู้ชมฝันเห็นคางคกเซิ้งกันนะคะ
จ้า
ทำไมมืดจังเลยนะเดี๋ยวแอดมินี
เรียสตุ้มนะเนี่ย
เดิน
หาแสงนะ
หาก่อนนะคะท่านผู้ชม
เพราะว่าเนาะมืดๆอยู่ เพราะว่าตอนนี้แดดครึ้มฟ้าครึ้มฝนอยู่
ใช่ อ๋อได้แล้วนะคะ ได้แล้ว สวัสดีค่ะพี่
จ้าสวัสดีจ้า
จ้างวดที่ผ่านมาก็ฝันดีอยู่เนาะ
จ้า
ฝันเห็น
คังคกมันเซิ่งกันจ้า
จ้ะ
3 3 393จ้ะมันออกท้ายเลขท้าย
เนาะ 3 ตัว
เลข จ้าเลขหลังจ้ะ
เลขหลังเนาะเลขออกเลขท้าย3ตัวค่ะนะคะท่านผู้ชม
จ้า เลขหลังค่ะ
จ้ะ นั่นแหละ แล้วงวดนี้ฝันดีหรือยังคะ
ฝันแล้วค่ะเมื่อ2-3 วันว่าฝันเห็นปลิงอยู่ในน้ำค่ะ
ฝันเห็นปลิงอยู่ในน้ำป่ะจ้ะ
จ้าแล้วก็ไปยืนมองมันเล่นน้ำติ้งตังติ้งตังติ้งตังว่ายน้ำตังติ้งตังติ้ง
อ๋อ น้ำที่ไหนเนาะค่ะ
จ้าไม่รู้ที่ไหนค่ะน้ำนี่สวยมากใสด้วยจ้ะ
อืม
ปลิง
ฝันเห็นปลิง
จ้า แล้วก็ตื่นเลยค่ะฝันนิดเดียวไม่ยาวค่ะจ้าไม่ยาวค่ะ
บ่ เอาฝันนิดเดียว ฝันไม่ยาวนะคะ
จ้าไม่ยาวแล้วก็ตื่นแล้วไปยืนมองปลิงมันเล่นน้ำตั้งเต็งตั้งเต็งตั้งเต็ง
จ้ะ ฝันสั้นๆเนาะ
จ้า
แต่จับใจความได้เนาะ
จ้า
และพี่ตีเอาเป็นตัวไหนคะ
น้ำก็หนึ่งมั้งคะ
น้ำก็หนึ่ง
อ๋อ
น้ำหนึ่ง
จ้าปลิง
แล้วปลิงล่ะคะ
ปลิง
ก็แปด
ปลิงก็แปด
จ้า
ปลิงก็8 1881
อ่า จ้า
คุณพี่ก็เป็นผู้หญิงเลขสี่ 481
ถ้าตี3ตัวเนาะ
จ้ะ
จ้า
ถ้าตี3ตัวแล้วพี่ตีตัวไหนคะ
481จ้ะ
481
จ้า
อ๋อปลิงก็8น้ำก็1
จ้า
ผู้หญิง
สี่
4เนาะ
จ้า
481ตีมาแล้วเนาะ
จ้า
ค่ะ แล้วอะไรอีกคะฝันไว้
อ๋อเมื่อวานไปวัดจ้ะ
เอาไปวัด
จ้าไป
เมื่อวานเป็นวันพระเนาะ
พระใหญ่นะพระจ้า
จ้ะ
เมื่อวานเป็นวันพระแรม14ค่ำเดือน 5แรม14ค่ำเดือน5
จ้า จ้า
อ๋อ
ค่ะ แล้วไปยังไงคะได้ยังไงคะ
ไป อะไรนะไป
เขย่าเซียมซีบ่
เออนั่นแหละ
อ๋อ
อ๋อเขย่าเซียมซีนะคะท่านผู้ชม
ได้
ตลกมากเลยเขย่าได้17จ้ะ
อ๋อ
เขย่าได้17
จ้ะพอไปฉีกนั้นมาได้
โอ
ได้ 18
้ แล้วทำไมพี่ไม่ได้มองนะคะ
มองอยู่เพื่อนก็บอกว่าเออนี่ฉีก17นะฉีก17นะพอมือไปหยิบฉีกได้มาดูเอ้าทำไมฉันหยิบได้18
โอ้ก็เท่าตัวเลขเข้ากับพี่ฝันพอดีเลย
นั่นแหละจ้าก็นั่นแหละมัน
CMC ได้17แต่ว่าไปดึงใบ
จ้า
CMC มาเป็นใบที่18
จ้า
อ๋อ ก็เข้ากับความฝันพอดีเนาะ
จ้ะ
นั่นแหละ
ฝันเห็นปลิง
มันแปลกนะมันทำไมไม่เอา17ทำไมต้องไปเอา18 งงเลย
โอ้เนาะ
งงเพื่อนบอกว่านี่17อยู่นี่นะก็ ไปฉีกมาได้18เมื่อวานจ้ะเมื่อวานไปวัด
อืม เมื่อวานไปวัดเนาะ
จ้า
ไปใส่บาตรที่วัดเรือล่มเนาะ
จ้า
ค่ะ ไปตลอดนะคะทุกวันพระเนาะพี่เนาะ
จ้า จ้า
ค่ะ แล้ว อะไรอีกคะได้หมดหรือยังคะแค่นี้บ่
จ้าแค่นี้จ้า 17ไม่ได้มาได้ 18
อ๋อ แล้วข้างหลัง มีตัวเลขอะไรบ้างหรือไหมคะ
ไม่มีเลยจ้า
ไม่มีบ่
อ๋อไม่มี
เดี๋ยวดูตรงนี้ก่อนเหมือนจะมีอยู่นะ
อ่ะ
ยังไง
อ๋อนี่ไง
ไหน
นี่
ยังไง
นี่
ดูอย่างนี้เหรอคะ
จ้าดูแบบนี้ตัวไหนเนาะไปเนาะ
เออกระมือวะ
ให้ท่านผู้ชมส่งเด้อค่ะท่านผู้ชม ส่งดีๆนะคะส่งเอานะคะส่งว่าตัวไหนบ้าง7บ่7 7
736
736บ่
จ้ะ
736 7736หรือว่ายังไงเนาะแต่ว่ามองไปอีกทีมันก็เหมือน7กับ2ตัวเนาะ
จ้ะ76ถ้ามอง
อันนี้ก็เหมือน3เหมือน6ก็ให้ท่านผู้ชมช่วยตีด้วยเนาะ
จะช่วยตีช่วยพิจารณาด้วยนะคะเพราะว่าเนาะ
ใช่
สายตาคนเราไม่เหมือนกันนะคะอันนี้ก็พูดผิดบ่อยเหลือเกิน
จ้า เดินตามแอดมินีอย่างเงี้ยนะคะท่านผู้ชม
ลิ้นพันกัน
ไปไหนก็ไปด้วยกันนะคะ2คน2เอสนะคะ ให้ท่านผู้ชมส่งเด้อว่าตัวเลขเป็นตัวไหนบ้างนะคะ เอาไปพิจารณานะคะแอดนีก็นำเสนอนะคะเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ แต่ความฝันของคุณพี่ก็ ให้แล้วเนาะ
จ้าให้แล้วค่ะ
ให้มาแล้ว
ให้มาเรียบร้อยนะคะท่านผู้ชมฝันแม่นอยู่นะ
ฝันแม่นอยู่จ้ะ
เนาะ
แล้วก็ฝันตองวดด้วย
ฝัน ใช่ฝันเห็นคางคกก็
เซิ่งกัน3โต้แล้วก็มันออกท้าย
เนาะ 3ตัว
393
ค่ะ
ค่ะ
ก็เข้าแต่พี่ได้ซื้อไหมคะ
ซื้อใต้ดิน
อ๋อ
แต่มันไม่ถูก
เนาะมันไปออก
มันออกลอตเตอรี่
ใช่ค่ะ
อ๋อใช่ค่ะก็เลยไม่ได้นะคะ
จ้า
อ๋อ
ก็เลยไม่ได้
คุณพี่เนี่ยก็อารมณ์ดีตลอดนะคะท่านผู้ชม
อารมณ์ดีตลอดค่ะคุณพี่คนสวยนะคะ
จ้า
ฝันแม่นด้วยนะคะท่านผู้ชมมี FC นะคะว่าชอบ พี่
อ๋อ
ค่ะชอบพี่คนนี้มาก ชอบเวลาหัวเราะเวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แกอารมณ์ดีเนาะพี่
ใช่ค่ะ
อารมณ์ดีพูดปุ๊บก็หัวเราะยิ้มแย้ม
อารมณ์ดี
จ้า
แจ่มใสไม่ซีเรียสค่ะ
ใช่เนาะพี่เนาะ
ใช่ค่ะ
จ้า
คิดอะไรมากเนาะ
จ้าจะไปคิดมากค่ะ
จ้าทำตัวแต่ละวันให้ดีเนาะพี่เนาะ
จ้าจ้า
ทำให้สนุกร่าเริงก็พอเนาะ
จ้า
ค่ะ
จะไม่ต้องซีเรียสค่ะ
จ้า ถ้า
เอาเหมือนพี่ซอยนี่แหละยิ้มตลอด
เนาะพี่สร้อยยิ้มตลอดเนาะ ยิ้มตลอดนะคะท่านผู้ชมอารมณ์ดี
ใครไม่ทักทายก็ยิ้มใส่ไปเลย
ใช
ใช่ค่ะพี่เขาจะเป็นคนอย่างนั้นนะคะท่านผู้ชม
่
หัวเราะตลอดนะคะ จากความฝันก็ได้มาแล้วนะคะ แล้วก็ไม่ได้ซื้อเนาะ
จ้าไม่ได้ซื้อ
ก็เลยไม่ถูก
ก็เลยไม่ถูก
ก็ซื้ออยู่นะคะ แต่ว่าเพียงแต่ว่าไปออกเลขท้ายเนาะ
จ้า
ซื้อใต้ดินแต่ว่าไปออกเลขท้าย3ตัว
ออกเลขท้าย จ้ะ แล้วงวดนี้ ซื้อลอตเตอรี่หรือยังคะ
โอ้ดึงไปแล้วจ้าเมื่อกี้1881
อ๋อดึงไปแล้วใช่ไหมคะ
จ้าดึงไปแล้ว
กี่ใบคะพี่
จ้า
กี่ใบคะ
2 ใบ
ได้เอามาด้วยไหมคะ
2 ใบ
<laughs> ยังไม่ได้เอามาเลย
โอ้ยเสียดายมากเลยค่ะท่านผู้ชม
เดี๋ยว 16เอามาให้ดู <laughs> ถูกแน่นอน
โอ้
16ก็เอามาให้ดู
จ้า
รอลุ้นดีกว่าเนาะ
รอลุ้น
จ้าดู 18นี้ไปก่อน
ดู 18นี่ไปก่อนเนาะ
โอ้
จ้า
นี่นะคะใบที่
โอ้โห
นั่นแหละ
18นะคะท่านผู้ชม
ก็ใบที่ 18ก็เท่ากับความฝันของคุณพี่ 81
ก็นั่นแหละ ใช่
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 ก็เข้ากับ
เออ
ความฝันพอดีเลยว่าฝันเห็นปลิง
ใช่
1ก็น้ำปลิงก็8 1 3โอ้18
จ้า 18
โอ้แอดไปนี่นะคะท่านผู้ชม18 481
481
อ๋อ
ถ้า 3ตัวเนาะ
เล็ก จ้าถ้า 2 ตัวก็ตัดเอาค่ะตัดจ้าตัด
ถ้า 2 ตัวก็ 18 ถ้าเอา3ตัวก็418
จ้าจ้า
เนาะ ค่ะ ตัดหน้าตัดหลังเอานะคะท่านผู้ชม
จ้าจ้า
1881 4884
จ้าแค่นั้นเลยจ้าจ้า
เนาะ
4114
4114
จ้า
ตัดเล่นเอานะคะ
แล้วก็ไปหาขยะ
กับความฝันของคุณพี่นะคะ ฝันได้แล้วนะคะ 2-3 วัน ฝันเนาะ
จ้า2-3 วันค่ะ
ค่ะ
เพิ่งเจอตัวคุณพี่นะคะ เพราะว่าแอดก็เดินตลอดนะคะท่านผู้ชมก็ไม่ได้อยู่บ้านวันนี้ก็ถือโอกาสดีได้อยู่บ้าน
จริงค่ะพี่ ไม่ได้อยู่บ้านเลยนะคะ
จ้า
เดินตลอด
ค่ะ
จ้ะไปทำงานตลอดวันนี้ เพิ่งจะได้มาที่เนี่ยที่เขื่อนขนาดมน
จ้า
ก็ได้เห็นหน้าเห็นตาหลายๆท่านหลายๆคน <laughs> ส่วนมากก็จะไปนู่นเนาะเราไป
จ้ะ
โอ้ยไป
คือเดินทำงานไปทุกที่นะคะท่านผู้
เดินสายนะคะท่านผู้ชม
จ้า
ชม
จ้ะ
แผลตาย
ให้แต่ว่ามีตรงไหนดังๆเด็ดๆแอดก็จะสรรหาเสาะหามาให้ FC นะคะท่านผู้ชม
มอเตอร์ไซค์ไปแล้วเนาะ2 คนลองซองลองซองค่ะท่านผู้ชม
จ้ะมอเตอร์
<laughs> คนจนเนาะ
จ้า
<laughs> คนจนก็ต้องมอเตอร์ไซค์ค่ะ <laughs> แต่แอดมินีก็ไม่ย่อท้อนะคะ สู้นะคะ เพื่อ FC แฟนช่องนะคะ ไปกับน้องนุชนะคะร้อนขนาดไหนเหนื่อยขนาดไหนเราก็ไปเนาะ
จ้ะสู้นะคะท่านผู้ชม
ไปนะคะท่านผู้ชม ไกลแล้วก็ใกล้นะคะ เราก็ไปนะคะ เดี๋ยวแอดมินีให้ท่านผู้ชมดูบรรยากาศนะคะ
รอบๆนะคะท่านผู้ชม
จ้า งวดนี้ขอให้คุณพี่โชคดีอีกนะคะ
จ้า
จ้าโชคดีอย่าลืมนะคะ
จ้าสวัสดีค่ะ
จ้าซื้อละจ้าโชคดีสวัสดีค่ะ
รวยๆเฮงๆนะคะคุณพี่
จ้า
จ้า ให้ท่านผู้ชมดูบรรยากาศนะคะ
แม่ขอไปเล่นหินใหญ่เลย
รอบๆนะคะเขื่อน มองเห็นไหมคะน้ำนะคะท่านผู้ชมนู่นทางนู้นนะคะ อันนี้ตามร้านค้าที่มาขายมีกี่เจ้าเนาะ1 2 3 4 5 เจ้านะคะ4เจ้า5เจ้าท่านใดอยากมาก็มาได้นะคะมาเล่นน้ำได้นะคะ
แวะมาอุดหนุนกันได้นะคะท่านผู้ชม
พิกัดนะคะพิกัดก็ เขื่อนขนาดมอน ตั้งอยู่ที่บ้านขยงนะคะตั้งอยู่ที่บ้านขยงหมู่5ตำบลตาตุม อำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์นะคะ
คนใหม่ ใครเขาจะขึ้นเขาคนใหม่
อยากมาก็มาได้นะคะเอ็มดีบอกพิกัดแล้วนะคะ
เอาป้ามันสืบกูเลยดิล่ะ
มีไก่มีปลานะคะ
จ้ามีปลาเผาจ้า
มีปลาเผามีไก่ทอด
มีปลาเผามีปลาเผาสืบเบี้ย
นี่ แต่ละมือเนี่ยคนมาหลายบ่จ้าป้า มาหลายบ่จ้า
หลายอยู่แต่หักหลายแบบขอบ มาเที่ยวกันบ่ค่อยเป็นไดดอก
โอ้จ้ามาซื้อของหลายบ่จ้า
จ้า ก็นี่ล่ะจ้ะซื้อแน่
อ๋อ
ก็พอได้ขายอยู่
จ้าป้ามาแต่ไสเนาะจ้าบ้านใดจ้า
จ้ะ มาจากเนี่ยบ้านปงตึกนี่จ้ะ
โอ้บ้านพวงตึก
จ้า
มาขายซุปีบ่จ้า
บ่กำลังเริ่มมาใหม่จ้ะ
โอ้มาใหม่ปีนี้เนาะ
จ้ากำลังมาปีนี้
จ้า
จ้ะ
ท่านใดอยากมาก็มาได้เนาะจ้าเนาะ
จ้า
จ้า มาอุดหนุนป้าได้นะจ้า
จ้า
มีสี่หาร้านเนาะ
มาอุดหนุนป้าแน่
จ้า <laughs> ก็ให้ขายได้หลายๆจ้าป้า
จ้าขอให้สมพรปากจ้า
จ้า
กำลังแม่ค้ามือใหม่จ้า
มือใหม่บ่จ้า
จ้ามือใหม่เลยนี่
มือ อ๋อมือใหม่ก็แซ่บคือเก่าแหละจ้ะเนาะ
จ้า
เฮาเฮ็ดกิน
ยังว่า เก่าหมดเอื้อนมาใหม่อยู่นี่
อ๋อเก่าของอื่นทำไมอยู่นี่ <laughs> จ้าขอให้ขายดีๆจ้า
จ้าขอ ให้สมพรปากจ้า
จ้า <laughs> ก็เริ่มมีคนมาบ้างแล้วนะคะท่านชมรถ นะคะ มาเที่ยวมาเล่นนะคะ บรรยากาศน่าเที่ยวมากนะคะท่านผู้ชมสวยนะคะ เพราะว่า สถานที่ตรงนี้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะคะ หมู่บ้านโอท็อปนวัดวิถีนะคะบ้านขยงนะคะบ้านเอ็ดมินีนะคะ แอดมีลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะ ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีรวยๆค่ะสวัสดีค่ะ